สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทย 7 สี เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์หลังการชั่งน้ำหนักและก็จะมีราคาเรทให้ด้วยนะครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2566 ถ่ายทอดสดทางช่อง 7 สีนะครับเวลาประมาณบ่าย 2:30 เป็นต้นไป คู่แรกนั้นก็จะเป็นหนึ่งภูสิงห์ ว.เทคโนหลวงปู่สวงพิกัดน้ำหนัก 123 ปอนด์ พบกับคู่ปรับเก่าอีกครั้งครับเพชรสมหมายตุลา 19ส่วนคู่ที่2ก็จะเป็นเกาะเต่าเพชรสมนึกพบกับทางด้านจอมโหดจอพัทยากีฬาสยามจังหวัดสุรินทร์นะครับพิกัดน้ำหนัก 116 ปอนด์ คู่ที่3คู่รองคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวพรัญชัยพบกับทางด้านจักรดาวเพชรเกียรติเพชร พิกัดน้ำหนัก 120 ปอนด์ และปิดท้ายรายการด้วยคู่เอกของรายการวันนี้นะครับเพชรแสนแสบ สจ.โต้งปราจีนนะครับพบกับทางด้านเดโช ป.บริรักษ์พิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับเป็นนักชกฟอร์มสดนะครับเดโช ป.บริรักษ์ ต่อไป มาดูน้ำหนักนะครับคู่แรกนั้นหนึ่งภูสิงห์กับเพชรสมหมาย มา 123 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ก็ต่อเพชรสมนึกมา 116.2 ลดไป 0.2 ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับคู่แรกนั้นหนึ่งภูสิงห์กับเพชรสมหมายนะครับหนึ่งภูสิงห์เคยชนะมา เรทเปิดมาให้เป็นต่ออยู่ที่ 3-2 ครับ ก็ต่อเพชรสมนึกกับจอมโหดเรทเปิดมาให้ทางด้านก่อต่อเป็นต่อ 5-4 เขี้ยวพรัญชัยกับจักรดาวนะครับ เขี้ยวเป็นต่ออยู่ที่ 5-2 จะไหลไป 3-1 แล้วนะครับ เพชรแสนแสบกับทางด้านเดโชนะครับเพชรแสนแสบเป็นต่อที่ 11-8 นี่เป็นราคาเรทนะครับ แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย กรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลยเข้าไปสมัครเพื่อดูราคาเรทนะครับเรทเปิดมาก่อนวันชก2วัน3วัน ใครเป็นต่อเป็นรองเราก็จะได้รู้ได้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปเสียเงิน เปิดจุดเสิร์ช200 300นะครับไม่ต้องไปเสียเงินค่าโทรฟังเรทที่นี่ฟรี สมัครแล้วเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีก็เลยแนะนำแฟนคลับเข้าไปสัมผัสกันนะครับ @PK24 สิ่งดีๆที่ผมแนะนำ ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมนะครับ คู่แรกนั้นหนึ่งภูสิงห์กับเพชรสมหมายคู่นี้เคยชกกันมานะครับ หนึ่งภูสิงห์เคยชนะมา เพชรสมหมายเดินเตะเดินต่อยครับวันนั้นเบียดแต่ว่าหนึ่งภูสิงห์นี่ใหญ่สูง รอดักหมัดรอบวกศอก ยกสี่นี่สุดนะครับเพชรสมหมายเจอศอกเข้าไปสุด ก็พ่ายคะแนนไปวันนี้ ผมอยากให้ลงทุนลองที่เพชรสมหมายตุลา19ครับนักชกจากอุบลวันนี้น่าลงทุนรอง คู่ที่2ครับกอเต่ากับจอมโหดนะครับกอเต่าก็ซ้ายหนักแรง มันหนักศอกคมกระดูกการผ่านมวยดีแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยสะกดคำว่าชนะไม่ค่อยได้ จอมโหดนี่เขาในแข็งแกร่งนักชกรุ่นน้อง ผมมองว่าทีต่อทีมวยคู่นี้ใกล้เคียงกันสไตล์เดียวกัน ความเก๋า ความหนักแรงกอเต่าน่าจะเอาอยู่วันนี้ชอบไปที่กอเต่าเพชรสมนึกครับ คู่ที่3เขี้ยวพระดันชัยกับจักรดาวนะครับเขี้ยวพระดันชัยนี่หยุดไปนาน แต่ว่าฝีมือหลากหลายเขาในแข็งแกร่งได้สูงจากดาวนี่เตี้ยนะครับอายุเยอะต่อยมานานเก๋าเกม ซ้อมทีมงานผู้จัดแต่ว่าสภาพร่างกาย ก็ ดีนะครับแต่ว่าก็ร่วงโรยไปตามสภาพ วันนี้เขี้ยวดีกว่าครบวงจรน่าเสือทีมงานพระรันชัยก็ไม่เป็นรอง วันนี้ดีกว่านะครับ เข้าแล้วออกตัวบังทุนนะครับเขี้ยวพระรันชัยเป็นทีเด็ดในรายการนะครับ และคู่เอกของรายการวันนี้เพชรแสนแสบสจ.โต้งปราจีนเจอกับเดโช ป.บริรักษ์แบบเดโชสิงห์มาวิน เพชรแสนแสบในประเภทเตะขาต่อยหมัดแรงกระดูกดีเก๋าเกมรุนแรงทุกลูกส่วนเดโชนี่โอ้รูปร่างสูงใหญ่ เดินจับเดินตีฟอร์มสดนะครับช่วงหลังนี่สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นชนะมาตลอดนะครับ วันนี้เพชรแสนแสบหนักแรง ลุ้นนับนอกได้ น่าจะไปก่อนเข้าแล้วค่อยตัวบังทุนนะครับสรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกนั้นลงตัวรองไปที่เพชรสมหมายตุลา19นักชกจากอุบล น่าจะล้างแค้นได้สำเร็จ คู่ที่2จะไปที่กอต่อเพชรสมนึกความเก่าน่าจะเอาอยู่ คู่ที่3จะไปที่เขี้ยวพระรันชัยเป็นทีเด็ดในรายการนะครับสภาพดีกว่า หนักแรงสูงยาว วันนี้น่าติดตามครับและคู่เอกของรายการวันนี้เจ้าไปที่เพชรแสนแสบสจ.โต้งปลายเป็นนักชกรุ่นพี่รุนแรงกว่าทุกลูกนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะได้เบียดนะครับท้ายนี้ก็กราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับนำเงินนำทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ